การเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน เป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุด เรื่องการลดต้นทุนทางด้านอาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่น้อยค่ะ ซึ่งการเลี้ยงปลาของที่นี่มีการสร้างอาหารปลาจากธรรมชาติขึ้นมา โดยมีคุณสุรชัยแซ่จิว เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้คิดค้นสูตรขึ้นมาค่ะ
เดิมเรามีการเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาหันเลี้ยงปลาแบบผสมผสานดีกว่า เพราะว่า เลี้ยงปลาแบบผสมผสานมันสามารถที่ปรับสมดุลได้ตามธรรมชาติ อยู่รวมกันหมด กุ้งหอยปูปลา อยู่รวมกันได้ ทีแรกก็ค่อยทำลองผิดลองถูกนะ ทำอย่างเขาเขาเนี่ยทีนี้เราไม่ค่อยมีทุนไง นี่ไปดูโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาแล้ว คือพออยู่พอกินคือเอาอะไรที่จะลดต้นทุนลดรายจ่ายได้ทำให้เราเนี่ยมีอะไรที่ ดีแล้วก็สามารถที่จะ หาทรัพยากรที่มีในรอบตัวมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ไม่เป็นอาหารเม็ดอะไรที่มันมีสารพิษตกค้างสารเร่งเนื้อของลุงไม่มี
อาหารปลาจากธรรมชาติในแบบของคุณสุรชัยทำได้ไม่ยาก เพียงมีวัตถุดิบหลักไม่กี่ชนิด ก็สามารถทำได้แล้วค่ะ
อาหารปลาที่ธรรมชาติของลุงนะก็จะมีต้นกล้วยนะครับ แล้วก็มีลำแล้วก็มีมูลไก่แล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็มีจุลินทรีย์ ต้นกล้วยนี่เราก็มาหั่นเป็นฝอยๆๆนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เอา มูลไก่มาใส่แล้วก็เอาลำมาใส่ เสร็จแล้วก็เอาจุลินทรีย์พอสองพอหกที่ทำสำเร็จแล้วใส่ลงไป กากน้ำตาลนี่ประมาณห้ากิโลเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์แล้วคนให้เข้ากันแล้วก็น้ำเติมแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งก็สำเร็จแล้ว แล้วก็น้ำมาหมักไว้สามวันสี่วันแล้วก็วันที่ห้าเราก็เทลงบ่อไปเลยก็เป็นอาหารธรรมชาติที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็ได้ผลดีน้ำในบ่อก็จะมีสีไม่เขียวเข้มเกินไปนะครับในบ่อนี้มันก็จะเป็นธรรมชาติที่ดูแลธรรมชาติเองแต่ลุงก็ต้องให้ลำเป็นหลักนะครับลำนี้ก็เป็นอาหารทุกปลาเลย
การทำอาหารปลาจากธรรมชาติ ไม่เพียงแค่ลดต้นทุนเรื่องอาหารปลา แต่ยังช่วยบำบัดน้ำเสีย และบำรุงดินที่พื้นบ่อไปในตัวด้วยค่ะ